เป็ดชนิดนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบขนาดกับเป็ด เป็ดไข่เป็ดกากีแคมเบลนะครับ จะตัวเล็กกว่ากันสองเท่า ถ้าเปรียบเทียบขนาด กับเป็ดเทศก็จะตัวเล็กกว่ากัน ห้าเท่านะครับ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือหัวกลม ปากสั้น ตัวกลมป้อมนะครับ มีสี เห็นไหมครับมีสีน้ำตาลหลังเทา มีสีขาวนะครับ สีขาวผมมีตั้งตัวเมีย ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวเมีย ตัวเมีย ตัวเมียนะครับ ตัวนี้ตัวผู้ก็สวยนะครับ มีมีหน้าบวมอยู่ตัวหนึ่งเป็นหวัดนะครับ ที่เหลือปกติดีนะครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ลองโพสต์ตัวละ สองพันห้าร้อย นะครับ ยังไม่มีคนซื้อ วันนี้เอาราคาที่จับต้องได้และต้องการขายหมดเลยนะครับ ที่ราคา ยี่สิบ ตัว สองหมื่น นะครับ ยี่สิบ ตัวนี่คือขาย สองหมื่น นะครับ ผมเคยลงในกลุ่มก่อนหน้านี้นะครับ เป็นกลุ่มเป็ด คนก็ไม่รู้จักนะครับว่ามันคือเป็ดอะไร อันนี้เขาเรียกเป็ดคอดักนะครับ คนไม่รู้จักก็พากันพูดไปนะครับว่าแพงนะครับ บางคนก็บอกว่าซื้อวัวดีกว่านะครับ ก็ต้องขอบอกคนคนนั้นนะครับ ผมก็บอกเขาไปแล้วทางแชทเลย บอกว่า ถ้าพี่อยากเลี้ยงวัวพี่ก็ซื้อวัว แต่ถ้าพี่อยากเลี้ยงเป็ดพี่ก็ซื้อเป็ดนะครับ นี่ครับ ขายสองหมื่นพอ นะครับ อยู่นนทบุรี สวยๆ